เอาละผมขอกล่าวสวัสดีท่านทุกท่านนี่ผมจะไม่เช่นเคยวันนี้อยู่เกียร์วันพีชเชียกูกันแล้วผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นตอนสุดท้ายกันผมของ เรือลำนี้ครับผมโอเคครับบารา อิเต้ครับผม ตอนสุดท้ายครับผมการต่อสู้รบกับดอนกรีก ก็ไปเก็บมานิดหน่อยผมทำให้ผมได้เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันเก็บไว้ก่อนเล่นรอบนี้จบแล้วค่อยบอกเขาดีกว่าว่าเราได้อะไรมา เอาตัวนี้เลือก เริ่มเกม ฮ่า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 เดี๋ยวต้องพากเสียงฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกสงสารลูกน้อง พวกแกสงสารลูกน้องสมัครของฉันเหรอ ฉันจะจัดการมันเอง จะบ้าเหรอเดี๋ยวตายเปล่านะเดี๋ยวเปล่าเปล่าหรอก ฉันไม่ตายหรอก ทะเลคือนรกสำหรับแก เขตตั้งแต่คริสลงมาจากสุสานฝังศพแก ที่นี่ไม่ใช่ที่ตายของฉัน การต่อสู้ของโจรสลัด ไม่ตายก็รอด คนที่หลงเหลือความตายเพียงพริบตาแหลกสลายได้โดยง่าย พูดอะไรนะ เจ้า อย่างน้อยเจ้าหนูนั่นก็ไม่ลังเล สำนึกไม่หวังเกรงความตาย สำนึก มาตอนสุดท้ายนะครับ ยังไงในตอนนี้จบ ก็จะแห่งนี้แล้วครับผม สจีจะเรามาเป็นพวกกับเรานะ โอเคไม่ยอม แล้วก็ เอาละ โอ้โหค้างอีก ไป เออ เต่าสามสี่เหรอ เต่าสามสี่เหรอเต่าสามสี่เหรอ เต่าสามสี่เหรอ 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 มา เต่าสามสี่เหรอเต่าสามสี่เหรอ เต่าสามสี่เหรอ เต่าสามสีเหรอ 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 อาลองลุ่ม ควรท่าอาละสองครั้ง ติดท้ายด้วยลูฟี่ ฟันดาบด้วยทาชิโซโลปิดท้ายด้วยดาบ คอมโบ เอาลองพุ่งไป ฟันหนึ่งครั้ง เอาลองอีกตัวพุ่งไป ฟันอีกหนึ่งครั้ง ลูฟี่ใช้ลูกเตะ ทาชิวิ่งไปและใช้พันน้ำโซโลเข้ามาเสริมต่อทำให้ศัตรูน็อกเอาท์ไปในทันที ด่านที่สี่ อารองจัดการศัตรูตัวหนึ่งโดยง่ายทาชิพันธการแต่ไม่สำเร็จ โอ้ แต่คนพากย์ก็กดผิดด้วยการอาการแหลก เฮ้ยแหลกไปไหนเนี่ยวันนี้ คลิปก่อนๆยังไม่แหลกเลย เป็นไรเหรอครับ ไปเลย อารง ด่านที่ห้าแล้วผม เอาไง ไปเลย อารง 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 อาลองลุยก่อน อาลอง ตัวแรก อาลองทำไมสำเร็จได้ ลูฟี่เสริมนาทีต่อ โซโลต่อ แต่ไม่สำเร็จ เต่าต่อไม่สำเร็จแน่นอน โซโลบอกปิดเอง ดาพาพิภพ ป่าพยัคฆ์นี่หว่าโอเค ไปต่อ ไปต่อ นี่ไงจบแล้ว บอสมาแล้วครับ ขออภัยที่ผมต้องฆ่าบอสเลยนะ ไปเลย ไป โอ้โห ว้าว ไม่ใช่คอมโบประสานขบวนท่าแล้ว ไม่ไหวอย่างงี้ คอมโบประสานขบวนท่า ตัวแรกโจมตี เฮ้ย ได้ได้ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้แค่ครึ่งหลอดเอง เอาใหม่ขบวนท่า สาร ประสานขบวนท่า ประสาน ประสาน ประสานน้อยลงครับ ประสาน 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 ขบวนท่าอาลองสองเที่ยว เอ้าไม่ทัน โอ้โหรอบเดียวก็ตายแล้ว จะสองเที่ยวซะหน่อย ในการอะไรมาบ้าง ตอนนี้ตังค์ของผมมีทั้งหมด140,400เฮ้ย 144,907ครับผม จากการอะไร สี่ดาวเหรอ เฮ้ยยอ จัดการได้แล้วจัดการโดนกรีดผู้บัญชาการของกองทัพตลาดได้ ฉันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคริส ฉันชนะมาเรื่อยๆ พวกเราแพ้แล้วถอยกำลัง กลับอย่างลูกผู้ชายแล้วเริ่มต้นใหม่จากศูนย์กัน ขอบคุณที่ช่วยดูแล นะคุณซันจิ แล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ ภัตตาคารนี้ไม่ไหวเลย ที่นี่คือบาลีเอเตอร์ภัตตาคารลอยทะเล แล้วพวกนั้นล่ะ กิ้งฝากบอกว่าไว้เจอกันใหม่ที่แกนไลน์นะ แต่ฉันก็คิดเอาไว้นะว่าสักวันจะต้องไปที่แกนไลน์ให้ได้ นายรู้จักออมบูไหม ไม่ ไม่รู้จักเหรอ มันคือทะเลมหัศจรรย์น่ะ ที่นั่นมี ทำหน้าตามีความสุขนะเจ้าเด็กบ้าเอ้ย เฮ้ทุกเช้าฝีมือของใครทำ อ๋อฉันเองอร่อยใช่ไหม รสชาติห่วยแต่แบบนี้ใครจะกินลง พวกแกคิดเล่นอะไรกันฮะ รสชาติห่วยไม่ได้เรื่องนี่มันคืออะไร ขืนเศษซุปแบบนี้ให้ลูกค้า รับประทานต้องแจ้งกันพอดี มากเกินไปแล้วนะคุณลุง ไหนลองบอกมาอีกทีว่าซุปที่ลุงทำกับฉันทำมันทำต่างกันตรงไหน จะหลงตัวเองไปด้วยแล้วจะหลงตัวเองไปแล้ว บ้าเอ้ย ซุปนี่อร่อยจะตายงงจริง จริง ถ้าไม่ทำแบบนี้หมอนั่น ไม่ยอม รับฟังอะไรหรอก นี่เจ้าหนู ช่วยพาเจ้าเด็กนั่น ไปกับแกด้วยได้ไหม แกนไลน์คือความฝันของหมอนั่น ฉันได้ยินนะ เจ้าพวกบ้า พี่ชายลูฟี่ ฉันพอรู้คร่าวๆว่า พี่สาวนามิจะไปที่ไหน และเป้าหมายของพี่สาวนามิไปเป็นงานช้างแน่ ไม่ค่อยเข้าใจนักแต่โอเคเราไปกันเถอะ เดี๋ยว ฉันจะไปด้วย ช่วยพาฉันไปด้วยนะ ฉันจะยอมเป็นกุ๊กให้เรือของนาย โอเคไหมมีปัญหาหรือเปล่า ยอดเยี่ยมสำเร็จ ขอโทษทีนะ เลิกเล่นละครไม่ได้ เรื่องสักที นี่แกรู้เหรอนี่ พวกแก บื้อจะตาย ฉันได้ยินพวกแกหมดแล้วแหละ ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือให้สนุกไปเลยไปเถอะ จะไม่ลำลา ก่อนจากหรือ ไม่ต้องหรอก เฮ้ซันจิ ระวังอย่าให้ เป็นหวัดล่ะ ออเนอร์เชฟ ช่วงเวลาที่ผ่านมา ขอบพระคุณมากครับ บุญคุณนี้จะไม่มีวันลืมตลอดชั่วชีวิต จะว่าเอ้ยพูดแบบนี้ แล้วเศร้า เลยรู้ไหม เศร้าจริง อย่าพูดว่าเอ้ย ลูกชายเขาจากลาอย่างเงียบๆนะลูกชายเขาจากอย่างเงียบนะ เดี๋ยวพวกว่าเราเจอกันใหม่นะ ไปเลยออกเรือ จบไปแล้วผมสำหรับเนื้อเรื่องครับผมแล้วแกก็ได้ซันจิเป็นพรรคพวกแล้วซันจิ ได้บอลเอ ฮะได้เรือบอลเอเฮ้ย อารมณ์ปาร์ค มาถึง ตอนนี้เราก็ได้ตัวละครใหม่มาแล้ว มีนามว่าซันจิ นี่เหรอ ว้าทีมใหม่ท่าทางเจ๋งแฮะ ไหนซันจิ ซันซัน จิจิจิ สุดยอด เยี่ยมสุดๆและเรือลำใหม่นี้เรา โอเคครับ เราก็จะจัดกลุ่มสัตว์แล้วเอาเรือนี้เข้า เผื่อจะได้ อันนี้เปลี่ยนจากโกอิมารีเป็น นี่ เลือกไป เปลี่ยนตัวไหนได้บ้าง เปลี่ยนได้เพียบ ซันจิ ฉันเลือกนาย ถึงมันจะพลังลบไปเยอะก็เถอะ เดี๋ยวเวลาลาก่อนแล้ว ไอ้เต่า ก็ได้ซันจิเข้ามานี่ก็เทพแล้ว โอเคเพิ่ม โอ้ ซันจิ เดี๋ยวค่า 1.5 เท่าเลยครับผม ไป คนต่อไป คนต่อไป โอเคครับผม เลเวลมาทั้งหมด 14 ครับผม แล้วต่อไป ฉันรู้ว่าต้องใช้ได้ อ่ะ โอ้โห ใช้งานอยู่เฉย นี่ไง ใช้เลือกนาย เอาไปเลย เยส ใช้ครับ มันไร้ค่าเจ้าตัวเนี้ย เวล 15 โอเค ก็พอได้ครับ ตอนนี้จริง เรามีจิกุสลัด เรามีมาแต่ทีมยัง เราไม่รู้เรื่องแรกคือปัญหา ว่าจะไปกันต่อครับผม เรามาถึงอาลองกันนะ ไป ลุย พี่ชาย ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับที่ที่เราจะไปหลังจากนี้ไว้นะ ที่แกน